ทุกคนคะขณะนี้ถึงเวลาอาหารกลางวันแล้วค่ะ ที่นี่นะคะ ตอนกลางวันแดดจะร้อนมากแบบอยู่ไม่ได้เลย เมื่อวานนี้คือแบบว่า ร้อนไหม้เผาขนไม่มีคนออกมาข้างนอกเลยนะคะ ตอนกลางวันแต่เราจะสู้นะคะ เราจะพาทุกคนไปกินอาหารพม่านะคะ ที่ขึ้นชื่อว่าอร่อยนะที่นี่นะคะ แล้วก็มีหลายรีวิวมากๆเลยที่รีวิวในร้านนั้นนะคะ เดี๋ยวเราพาไปกินกันค่ะ แกงฮังเลค่ะ ยำสาวพม่า น้ำพริกพม่าผักสด อ่าจะเวียเทสเลยนะ
You will like it.
ยำสาวพม่า
This one is spicy.
จะไปสิ
Yeah. It's like a papaya salad, but with bean. I mean with uh, this kind of peanut.
อ่า and that one
And this how to eat this?
with the with with vegetable, yes.
It's a different kind of nam prik. It doesn't look like a paste.
ใช่ ใช่ That's why I want to try.
Mmm. It was my like.
You like?
เป็นไงคะของป้าอร่อยไหมจ๊ะลูก
อร่อยค่ะนี่ชิมแล้วเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หนูกำลังจะลอง
ยิ้มเลยดูญี่ปุ่นยิ้มเลยฝรั่งหรือญี่ปุ่นก็ไม่รู้ วันนี้ลองพม่าดูสักจานเถอะใช่ไหมที่อื่นไม่มีมีที่นี่ที่เดียวลองเถอะ
อืม It's a herb of Myanmar.
เม็ดไอเนี่ยคือคล้ายๆกับมะกอกป่าเนาะเนี่ยตรงเนี้ยนะกินเป็นสมุนไพรอ่ะแก้ท้องอืดท้องมีลมในกระเพาะอาหาร
อืมอันเนี้ยค่ะ อืมอืมอืม อื มอันนี้
ลองชิมดูสิพี่ลองชิมดูใช้ได้เลย
อืมมันมันอร่อยค่ะ
อืมใช่ใช่ใช่
กูนะ
เป็นสมุนไพรที่จากจากป่าค่ะใบก็กินได้ด้วย
อืมค่ะ
Spicy.
Crunchy. It look like ยำมะม่วง
อย่างนี้ต้องเดินไปสะพานร้อน
เหมือนยำมะม่วงเลยค่ะ แต่ว่ามีถั่วกรอบหลายๆชนิด
ๆไหวไหม
อร่อย แต่แอบเผ็ดจะเวียแอบ <laughs> แต่ it, it I
I mix with I will mix with rice.
with rice is okay because I say to her is a normal taste เลย อันนี้ก็อร่อยค่ะกลิ่นเครื่องแกงหอมอ่ะ
But this look like Thai to me.
อืม
Like similar to Thai. This is different to me. This one different.
อร่อย กุ้งชัดมาก แล้วก็มันๆ ไม่เผ็ดเท่าไหร่ค่ะ อันนี้ใช้ได้เลยจะเวชอบ แปลกดีค่ะ ไม่เคยลอง อาหารพม่า
ใส่บัตรกันมาหรือยังครับ ถ้ายังไม่จองจองที่ผมได้นะครับ ชุดละเก้าเก้าแต่งชุดนอนฟรีพี่ร้านผมจะตั้งอยู่ที่ฝั่งมอญชื่อว่าร้านทาราหงสา
จะเวลว่ายูวัน หนูอ่ะมาเล่าประวัติมา
โอเค เดี๋ยวผมไปเอาน้ำบัตรจองอาหารสักก่อนนะครับ
อ๋อเหรอเอาเอาประวัติก่อนอย่างเดียวก็ได้
โอเคเดี๋ยวไปเอาก่อน
เออ ตรงนี้ลูกเออเข้ากล้องหน่อยเข้ากล้อง
โอเค แล้วก่อนที่ผม
โอ๊ยนั่งเลยเหรอลูกยืนก็ได้ยืนก็ได้เอาจะนั่งกับหมาโอเค
โอเค แล้วก่อนที่ผมจะเล่าครับผมขอแนะนำตัวชื่อก่อนครับสวัสดีครับผมชื่อทำไทยอายุแปดขวบไม่มีนามสกุลครับก็สิ้นสุดของสะพานไม้นี้ครับมีความยาวทั้งหมด
อ่ะ
สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เมตรครับ สะพานไม้นี้ครับจะมีความยาวทั้งจะมีทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อย ต้นครับ
นั่งได้นั่งได้ลูกนั่งได้นั่งไหมนั่งกับพี่ไหม
นั้นยังไม่ได้ใส่กางเกงเลย
<laughs> กางเกงอุ้ยเด้อ
นี่ส่วนราคาชุด
คัดคัด ด้วยเหรอ
มีแฟนแล้วใช่ไหม
ฮะ
พี่มีแฟนแล้วใช่ไหม
ใช่
นี่ต้องยาวห้ามถ้ายังไม่มีแฟนทำอย่างนี้ ติ๊ด
อ๋อ เออนี่สามีสามี ทุกคนคะที่นี่คือร้านหมูจุ่มพม่านะคะ ลักษณะคล้ายๆกับ หมูเสียบไม้ที่เป็นชิ้นๆอย่างอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไม้ละหนึ่งบาทเองค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูว่ารสชาติเป็นยังไงค่ะ เขามีซอสสองอย่างให้ด้วยค่ะ แต่ทรายไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าตัวเนื้อหมูเนี่ยก็อร่อยเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวลองจิ้มซอสดูเนาะ มันคือน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ และตัวชิ้นนี้ที่กินนะคะ มันคือหัวหมู น่าจะเป็นส่วนหู มันจะมีความกรึบๆ อร่อยดีเหมือนกันค่ะ เหมือนเรากินหมูลวกจิ้มเลย ขึ้นชื่อว่าตับอร่อยแน่นอน ซอสนี้จะไม่เผ็ดค่ะ ออกหวาน คล้ายๆกับซอสน้ำจิ้มไก่ผสมกับมะเขือเทศ ต้องลอง อร่อยค่ะ อย่าลืมมากินกันนะคะ เสียหายเท่ากันเดะค่ะ ยี่สิบสาม ไม้ค่ะ กินกันอิ่มแป้เลยนะคะ ทั้งหมดนะคะ สี่สิบหก ยี่สิบสาม คนละ ยี่สิบสาม ไม้ก็จะเป็น สี่สิบหก ไม้นะคะ ก็เป็น สี่สิบหก บาท แล้วก็น้ำ สิบ บาทนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้แค่ ห้าสิบหก บาทค่ะ อร่อยมาก คล้ายๆข้าวปลุกงาของทางเชียงใหม่เลยค่ะ แต่เขาบอกว่าเป็นขนมกะเหรี่ยงนะคะ น่าจะทำมาจากข้าวเหมือนกัน ก็คืออาจจะทรงเดียวกันแหละค่ะ อร่อยไหม I think this kind you like.
But it has to be mixed with this.
ใช่ it go.
If not, not too much flavor. Taste.
Yeah, no taste.